แล้วก็ไปดูสุ่มทีมใหม่กันนะโอเคครับอันนี้ไอ้เชี่ยมึงให้คะแนนอะไรของมึงเลยวะโอ้มาขึ้นให้อะไรตอนนี้ว่ากูให้แม่งเลย1ดาว คิดยังไง รีวิวยังไงดีครับ เกมดี มากๆเลยครับ เลยครับ แต่อยากให้มี โฆษณา <laughs> ไอ้เหี้ย โฆษณาคัน <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย คันคันขันคันคันขันคันคันงี้วะไอ้เหี้ย คันขอไข่หรือขอควายวะเออคอควายดิไอ้เหี้ยเออกูอะไรของกูเนี่ยภาษาไทยโนหนึ่งไอ้เหี้ยพ่อขุนรามกูถูกใจคำนี้ ไอ้เหี้ยไปครับส่งไปนี่อย่ามีโฆษณาเอ้ยไอ้เหี้ยไม่โทรมันคันหรือเปล่าวะเอ้ยไอ้เหี้ยมันคันนี่ไอ้เหี้ย
อย่าลืมกดติดตามและกดลิงก์ช่อง YouTube เพื่อรับชมคลิปวิดีโอเต็ม